ก็ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเขาน่าจะเอาอาหารมาส่งแล้วครับ <laughs> ก็มีประเด็นอยู่สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าโอ้โหเขาไม่คิดว่าเขาจะซีเรียสขนาดนี้นะครับผม การที่เราจะเปิดประตูไปเอาอาหารเนี่ย หรือว่าไปเอาสิ่งของเนี่ย ที่เขาวางไว้เนี่ย ทุกครั้งต้องใส่หน้ากากนะครับผม โหเขามีกล้องส่องนะครับ โอ้โห ลงในไลน์กลุ่มปิ้งปังปิ้งปังเลย แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาจะ เตือนมาเลยนะครับผมว่าให้ใส่หน้ากากนะครับ ให้ใส่หน้ากาก แค่เปิดประตูนี่แหละครับ แค่เปิดประตูเนี่ยออกไปเอาของกินเนี่ย ครับ ก็ ผิดกฎนะครับ โอ้โห ซีเรียสมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับผม เที่ยง 10 นาทีก็จะเท่ากับที่บ้านเรา 11 โมง 10 นาทีนะครับผม เนี่ยครับ ผมต้องใส่หน้ากากนะครับ โอ้โห ผิดกฎไม่ได้แล้วครับ ช่วงนี้ เนี่ยซีเรียสมาก โอเค เดี๋ยวเปิดประตูไปเอาอาหารกันนะครับผม ก็ค่อนข้างจะซีเรียสนะครับผม โอ้โห โดนเตือนมาเลยนะครับผม โดนเตือนมาเลยนะครับ ก็ อาหารน่าจะมาแล้วนะครับผม ได้ยินเสียงครับผม แล้วก็ใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับ ใครที่จะมานะครับผม เขาไม่ให้แบบ เกิน2ครั้ง3ครั้งนะครับ ถ้าคำเตือนนะครับ เพราะว่าเขาซีเรียสมากจริงๆนะครับผม บ้านเขาเนี่ยเขาใส่ใจมาก แล้วเขาดูกล้องทุกครั้งทุกช็อตด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราออกไปเอาอาหารนะครับผม เนี่ยครับ เราจะมีชา มีข้าวนะครับผม ตรงนั้นก็จะมีกล้องนะครับผม โอเคครับ รีบเข้ารีบเอารีบปิดดีกว่าครับผม เขาจะไม่ให้อยู่นาน เพราะว่าที่กักตัวเนี่ยคือ เขาคิดว่าเราน่ะมีเชื้อมีอะไร ก็เหมือนว่าเราเป็นผู้ป่วยก็แล้วกันนะครับผม คือ มีอะไรที่เป็นสุ่มเสี่ยงอะไรที่ว่าเนี่ยก็คือว่าเขาจะไม่ปฏิสัมพันธ์ด้วยเลย เขาจะมาวางวางวางเขาจะวางวางวางแล้วเขาจะรีบไปเลยนะครับผม ซึ่งอันตรายมากนะครับ ก็ใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับ เขาดูกล้อง <laughs> เขาดูกล้องทุกครั้ง <laughs> ก็มีเตือนมาเขาก็จะพิมพ์เข้ามาว่าห้องไหนห้องไหนห้องไหนนะครับผมมีห้องไหนบ้าง ห้องไหนไม่ใส่หน้ากากครับผม ก็ มีแต่ว่ามีการ request ชาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมนี่ผมก็ เอาชา หลายๆคนก็จะสั่งชาเพิ่มเพราะว่าเขาไม่มีกาแฟให้นะครับผม ก็ บางคนสั่งน้ำออกไปเอา <laughs> ไม่ใส่หน้ากากก็โดนกันเพียบครับ <laughs> โดนกันเพียบ อันนี้ต้องใส่หน้ากากนะครับเขาซีเรียสมากเลยโอ้โหผมไม่คิดว่าเขาจะซีเรียสขนาดนั้นแค่เปิดประตูออกไป เราก็ไม่คิดนะครับผม แต่ว่ามันเป็นกฎของเขาจริงๆเลย ครับผม กฎนี้แน่นอนครับ ครับผม แน่นอนแน่นอนจริงๆซีเรียสเป๊ะๆเนียบนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องสุ่ม เพื่อนๆเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเขาเรียกอาหารกล่องพวกนี้ว่ากล่องสุ่มนะครับผมกล่องสุ่ม <laughs> แล้ว มันคืออะไรนี่ครับนี่คือมื้อเที่ยงนะครับผมมื้อเที่ยงนี่จะมาแบบ นี่เลย ครับผม จะเป็นกล่องอย่างนี้ เนี่ยครับ เขาจะ ไม่มีช้อนเลยนะครับไม่มีช้อนให้เลยนะครับนี่คือ original จริงๆนะครับผมของแท้ <laughs> นี่ครับ จะเหมือนกล่องเค้กนี่ครับกล่องข้าวบ้านเขาเนี่ยจะเป็นกล่องนี้เลยนะครับแน่นๆเลยร้อนๆอุ่นๆนะครับผมมีตะเกียบให้1ใบ1คู่ ครับ โอเค ตะเกียบให้1คู่ มาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่คืออาหารเที่ยงนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วก็คืออาหารเช้านะครับผม ไปดู ปิ้งโอ้โหเหมือนเมื่อวานครับเหมือนเมนูเมื่อวานเลย นะครับผม เหมือนเมนูเมื่อวานอันนี้จะเป็นเนื้อหมูนะครับ หมูหมักคล้ายๆหมูเด้งอะไรพวกนี้หมูหมักแล้วก็นำไปทอดกระเทียมนำไปทอดพริกไทยนะครับผม นำไปทอดพริกไทย โอ้น่ากินน่ากินนะครับ ก็ ให้ดีมีซอสนะครับแต่ว่าผมก็มีซอสแม็กกี้มาด้วยนะครับแล้วก็พริกป่นนะครับโอ้ใช้พริกป่นนี่โรยได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอันนี้ก็จะเป็นผัดผักนะครับผม เมื่อวานนี้จะเป็น หน่อไม้ดองนะครับผมหน่อไม้ดองของเขาเนี่ยเหมือน หน่อไม้ดองบ้านเรา ครับผมอันนี้ก็จะเป็นผัดผักรวมนะครับผม ครับผม แล้วก็เนี่ยครับเนี่ยจะประมาณนี้ครับจืดๆจืดๆนะครับผม ก็ถ้ามีซอสมีน้ำปลาเนี่ย ขอให้เตรียมมาครับ แล้วเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับผม ของเขานี่ผัดผักนี่ก็จะออกจะจืดแน่นอนของผมนี่กินรสจัด นะครับ โรยเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอาหารเที่ยงนะครับผมเมนูเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ ทุกวัน นะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ชานะครับผมเขาก็ให้ชาใบชามาเพิ่มนะครับ ผมก็ใช้โต๊ะเครื่องแป้งเขาเนี่ย <laughs> เป็น ที่นั่งทานนะครับผม <laughs> ผมก็ถ่าย นะครับ ก็เดี๋ยวมาชิม เนื้อหมูกัน ไม่มีช้อนนะครับ เขาไม่เคยให้ช้อนมาเลย ให้ตะเกียบมาทุกครั้งเลย อันนี้ช้อนส้อมนี่คือกินข้าวจากครั้งที่แล้วนี่ก็คือต้องไปล้างไว้นะครับผม เพื่อที่จะเอามาใช้นะครับ หมูนี่เขาหมัก รสชาติคล้ายๆบ้านเรานะครับ เนื้อหมูจะเป็นเหมือน นี่เลยครับ หมูสไลด์นะครับผม เป็นแผ่นอย่างนี้เลย เป็นแผ่นนี้เลยครับ นี่เลย ครับผม เหมือนหมูหมักมาแล้วนะครับผม เหมือนหมูหมักคล้ายหมูกระทะ หมูหมักบ้านเราอะครับผม แต่เป็นแผ่นใหญ่นะครับผม เดี๋ยวชิมดูก่อน รสชาติ เยี่ยมเลยครับ อร่อยครับ ผัดผัก ของเขาจะจืดนิดนึง แต่ถ้าโดนซอสบ้านเราเข้าไป โอ้โห อยู่หมัดครับ มีซอสแม็กกี้กับพริกเนี่ย ผมไม่ต้องห่วง ครับผม หมูเขา อร่อยนะครับ หมูเขาหมักได้ ค่อนข้างจะอร่อยมาก ก็โอเคเลยครับผม ส่วนตะเกียบเนี่ยไม่ค่อยถนัดหรอกครับ ก็ทำไปงั้นแหละครับ <laughs> หัดกินครับ มาอยู่บ้านเมืองเขา ก็ไม่ค่อยจะเน้นช้อนเลยนะครับ โอ้โห ขนาดกินมาม่านี่ยกซดเลย ผมยกซดเลย กินข้าวเมื่อวานก็มีตะเกียบอันเดียว ไม่มีส้อมเนี่ย เมื่อวานทำเหมือนในหนังเลย ยกซดเลย ผมบอกแบบนี้เลย ก็อร่อยใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูอาหารเย็นกัน ค่อยรอดูตอนอาหารเย็น ก็กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็คือเรารอติดตามไลน์ นะครับผม รอติดตามข่าวสาร เดี๋ยว มีอะไรอัปเดต เขาจะให้ทำอะไรบ้าง เขาจะให้วัดอุณหภูมิ หรือว่าเขาจะให้เช็คตรงนั้น เช็คตรงนี้ เขาจะไลน์เข้ามาในกลุ่มนะครับผม ทุกครั้งนะครับผม แล้วก็ ใครที่ บางคนหลับลืม บางคน มันไม่เด้งเตือนอะไรแบบเนี้ย ก็จะโทรหากันว่า ทำอันนี้หรือยัง เขาจะเช็ค กระทรวงสาธารณสุขเขาเนี่ย เขาจะเช็คตลอดนะครับ แต่เขาจะทักเข้ามา เขาจะให้เราทำตามขั้นตอนกดนั่นกดนี่ ยืนยันตรงนั้นตรงนี้นะครับผม ทุกวันนะครับผม ครับ ก็ เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ การกักตัว ก่อนเข้าไซต์งานนะครับ ก่อนจะแยกย้ายเนี่ย แรงงานที่เข้ามาที่ไต้หวันเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีที่กักตัวกี่ที่นะครับผม ครับผมแต่ที่นี่ก็จะประมาณ 3-4 บริษัทนะครับ คือเข้ามาก็ทยอยกันเข้ามา คนที่กักตัวอยู่ก่อนก็ออกไป คือจะไม่มีโอกาสเห็นกันหรอกครับ ไม่มีโอกาสมายืนทักทายกันมาคุยกันครับ เขาไม่ให้เจอกันด้วยซ้ำนะครับผม ก็อยู่โรงแรมอยู่เหมือนไม่มีคนอยู่ครับ คือมันจะเงียบสนิทเลยก็อยู่ห้องใครห้องมัน ซีเรียสมาก เขากลัวมาก เปิดประตูมาเนี่ย เหมือนเมื่อกี้เคสวันนี้เนี่ย <laughs> ก็ออกอาการฮาๆกันซีเรียสเลยก็คือ พวกเราออกไปเอาของเนี่ย มันจะมีกล้องตรงทางเดินทุกที่เลย จะส่องเห็นทุกห้อง เราออกไปเอาเนี่ย เขาเอาข้าวมาทุกมื้อเนี่ย เขาวางข้าวเนี่ย เราไม่ใส่หน้ากากออกไปเอาเนี่ย แค่เปิดประตูยื่นมือออกไปเอาเนี่ย นั่นก็คือว่าผิดนะครับ ผิดกฎแล้วนะครับผม เขาเตือนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม เขาเตือนมาแล้วหนึ่งครั้ง ก็คือ ถ้าผิดครั้งต่อไปไม่แน่อาจจะโดนปรับนะครับผม บ้านเขานี่ปรับจริง เตือนจริง ปรับจริงนะครับ ผิดคือผิดเลย คุณยอมทำผิดกฎ คุณก็ต้องยอมที่จะโดนนะครับผม อันตรายนะครับ ก็คือเมื่อกี้ถึงได้ใส่แมสออกไป ครับผม โอเค เป็นว่ากล่องสุ่มอาหารเที่ยงวันนี้ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ อร่อยมาก ครับผม ก็เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะครับผม เนี่ยครับ ตอนเย็นว่าจะมีอะไร ก็กินกินนอนนอนครับ ตามกิจกรรมไปเรื่อย เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตว่าชีวิตประจำวันเป็นไงบ้าง แต่ละวัน ก็ถ้ามันไม่มีอะไรแตกต่างก็เดี๋ยวรออีก 5 วันนะครับผม เข้าสู่สายงานเนี่ยก็ผมจะอัปเดตให้ดูว่าสายงานเป็นไงบ้าง ไปเป็นยังไงบ้างนะครับผม ที่พักเราเป็นยังไงบ้างนะครับผม ทำอะไรกันบ้างแต่ละวัน ถ้ามีเวลานะครับผม เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยวันหยุดเนี่ยเราจะไปกิจกรรมเราหลายๆคนเนี่ยเราจะรวมกลุ่มกันไปทำอะไรบ้างนะครับผม นอกเหนือจากการทำงาน ที่แน่พรานปลาเยอะครับผม ต้องมีการหาปลาแน่นอนครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ก็เดี๋ยวรอดูอาหารเย็นนะครับผมแล้วกิจกรรมก็ผมจะนอนดูทีวีไปเรื่อย นอนตัดคลิปไปเรื่อย แล้วทำนั่นทำนี่ไปเรื่อย โอเคครับ เดี๋ยวรอดูอาหารเย็นแล้วกัน เนาะ